สวัสดีค่ะ NEWSPLUS ทุกคนค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงกันค่ะ เพิ่งจะผ่านวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 31 ปีไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะสำหรับนางเอกสาวมิว นิษฐา และปีนี้นะคะก็ต้องบอกว่าพิเศษสุดๆค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนั้นมีลูกสาวอย่างน้องมารินมาเป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเอง และแม้ตอนนี้นะคะ ครอบครัวนะคะจะมีโซ่ทองคล้องใจแล้ว แต่ทางด้านสามีอย่างหนุ่มเซนค่ะ ก็ยังคงหวานไม่แผ่วเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ทั้งเค้กดอกไม้ รวมไปถึงนะคะแคปชั่นอวยพรวันเกิดสุดหวานว่าสุขสันต์วันเกิดคุณภรรยาสุดที่รัก ขอบคุณนะครับที่ทำให้ชีวิตทุกๆวันมีเสียงหัวเราะ มีความหมาย ขอให้มิวมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดอะไรก็สมหวัง น่ารักน่ารักอย่างนี้ตลอดไป ขอให้ลูกมาลินเลี้ยงง่าย โตมาเป็นเด็กอารมณ์ดีมีความสุขเหมือนคุณแม่ ส่วนทางด้านแก๊งเพื่อนนะคะ ก็ร่วมฉลองวันเกิดกับสาวมิวแบบ New Normal ด้วยการวิดีโอคอลมา Happy Birthday พร้อมกัน มีทั้งสาวมิ้น สาวเต้ย สาวแต้ว สาวแมท รวมไปถึงสาววี และอีกมากมายค่ะ เรียกว่านะคะ ปีนี้นะคะต้องเป็นปีที่พิเศษของสาวมิวแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีทั้งเพื่อนๆ สามีและลูกกันพร้อมหน้า ก็ทำเอานะคะ คุณแม่มิวเรายิ้มแก้มปริเลยล่ะค่ะ ทาง NEWSPLUS นะคะ ก็ต้องขอร่วมอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้กับสาวมิวด้วยนะคะ